คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลื่นพลังงานนะคะ ความคิดของคุณก็ดึงดูดคลิปพี่หมอมาให้คุณเจอนะ อันนี้เป็นไพ่ทำขวัญนะ เพิ่งได้น้องมาเดี๋ยวลอง อ่า ให้น้องนะคะ ใช้น้องเป็นคลิปแรกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องจะทำได้ดีไหม คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน แต่ว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ สนใจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ มาที่หน้าไบโอแล้วก็คลิกลิงก์หาพี่หมอได้เลย คนที่คุณนึกถึงเขา คิดถึงคุณบ้างไหม เดี๋ยวดูพลังงานเขานะ พลังงานคุณนะ อ๋อ พลังงานเขา คิดถึงไหมหรอ อืม พี่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณนะ แต่ค่อนข้างมี passion กับคุณพอสมควรนะคะ คนคนนี้ คน คนนี้ คนหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บนะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคน active เป็นคนที่กระตือรือร้นนะ เป็นคนที่ เอ่อ ในบางคนเนี่ย เป็นหัวหน้าคน เป็นผู้นำคน อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไปดีลกับคนที่เด็กกว่าก็ได้นะ พลังงานมันโดยรวมนะ หรือพลังงานอาจจะสลับกันนะคะ ทีนี้ถามว่าตัวคุณเนี่ย คนที่ผ่านมาเจอคลิปเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับเขาค่อนข้างมากนะคะ ลึกๆเลยเอาบอกตรงๆ คุณค่อนข้างคิดถึงเขามากกว่าที่เขาจะคิดถึงคุณ แต่เขาเนี่ยยังมี passion อยู่กับคุณอยู่ ถ้าห่างหายกันไปหรืออาจจะไม่ได้คุยกันน่ะ พี่หมอมองว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน หรืออาจจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ย เนี่ยตามภาพเลย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะ เออ เขาเรียกอะไร พี่หมอไม่แน่ใจ <laughs> ดูจากภาพแล้วกันนะ เออ บางคนก็ทำงาน ส่วนคุณเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะคิดถึงเขา แต่คุณก็พยายามจะที่จะไม่คิดถึงอะ พยายามที่จะในบางคนก็เหมือนแบบ ไปศึกษา เขาเรียกว่าอะไรนะ สวดมนต์ไหว้พระ หรือไปทำบุญ หรือว่าไปพัฒนาชีวิตตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนไปพัฒนาชีวิตตัวเอง ไปหาช่องทางในการสร้างรายได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หมอมองว่าเขาคิดถึงนะ แต่ว่าอาจจะคิดถึงเป็นอันดับที่สองรองลงมามากกว่านะ แต่บอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะมี passion อยู่กับคุณพอสมควร แต่ว่าจะโฟกัสในเรื่องราวของเขาเป็น เรื่องหลักมากกว่า อืม ทีนี้เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหม เดี๋ยวพี่หมอดูให้หน่อยนะ น่าจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันแล้วล่ะ อืม มีอีโก้ใส่กันน่ะ ทั้งคู่เลยเอาจริงๆนะ โกรธกันไปนะคะ โกรธกันไป แล้วก็งอนกันนะ มีต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดี ๆ ให้กัน เขาเนี่ยอีโก้ก็ตัวโตอยู่พอสมควรนะ ไพ่ใบเนี้ยพูดถึงอีโก้เลย แล้วเขาก็ เอ่อ เนี่ยไพ่ใบเนี้ย ตัวคุณเองเนี่ยก็ ก็มีอีโก้ มีอัตตาเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ทักก่อน ไม่ง้อก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถามว่าเขาคิดแล้วรู้สึก เออ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมเหรอ พี่หมอมองว่า ถ้าไพ่ใบเนี้ยมองว่าเหมือนแบบ เขายังรอนะ รอโชคชะตา หรือว่าเส้นทาง หรือว่าโอกาส หรือว่าการหวนกลับมาที่แบบจะคุยกัน อะไรเงี้ย คือเขายังอยากจะบอกว่า เออ ถึงแม้ว่า มันจะมีความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดี ๆ ให้กับคุณอยู่นะ พร้อมที่ เอ่อ จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะดูแลคุณไป แต่อย่างที่บอกนะ คุณทั้งคู่เหมือนอาจจะ เนี่ย ไม่เข้าใจกันน่ะ พอไม่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างหันหลังให้กัน ทีนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะว่า เอ่อ คุณควรทำยังไงนะคะ อืม จริง ๆ อาจจะแบบไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาก็ได้นะ เอ่อ คุณแค่ทำใจให้สบายอะ <chuckles> เออ ทำใจให้มันแบบดี ๆ เข้าไว้อะ คิดบวกเข้าไว้ เออ มีอะไรก็ไปโฟกัสตัวเองก่อน อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไป เอ่อ หมกมุ่นครุ่นคิดอะไรถึงเขามาก อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าโชคชะตานำพา พี่หมอมองว่ามีแนวโน้มที่จะได้เจอกันนะอันเนี้ย ไพ่บอก คุณก็อยู่ใน safe zone ของคุณไป ไปใช้ชีวิตให้มีความสุข ไปทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตตัวเองแบบเหมือนงอกเงยนะ ตามที่ไพ่บอกเติบโตนะคะ ในเร็วๆนี้มองว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้มีงานใหญ่เข้ามาหรือว่ามีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ แล้วสิ่งสิ่งนั้นมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายนะคะ แล้วก็สามารถสร้างชีวิตให้กับคุณได้ พี่หมอเห็นอย่างนั้นนะ ในบางคนเนี่ย เอ่อ วางใจเป็นกลางอยู่พอสมควรนะ เออ แล้วก็โฟกัสตัวเองใช้ชีวิตแบบ แบบมีความสุข ในบางคนก็เหมือนแบบไปหัน หันหน้าแบบไป ไปทำงาน แต่ว่าในใจลึกๆก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ทีนี้เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทักกลับมาหาเราไหม บริหารจัดการ พี่หมอมองว่าอาจจะไม่ทักนะ เหมือนเขามีอีโก้อะมาก ไม่นะ คนนี้ใจแข็ง อัตตาเยอะ เออ ถ้าคุณอยากได้เขาคืนมา แล้วคุณยังคิดว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อได้ เอ่อ อาจจะเป็นคุณมากกว่าที่อาจจะต้องเป็นคน take action หรืออะไร แต่บางคนสวมถ้าไม่โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวมาที่หน้า ไบโอ นะ อันนี้อ่านแบบคร่าวๆนะคะ